ชมคะลงใต้ไปหน่อยนะคะที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันเขานำร่องนะคะจัดเก็บค่าเข้าผ่านระบบ
ครับ
e-ticket ค่ะแต่กลับถูกร้องเรียนนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่เรียกรับเงินจากบริษัททัวร์รวมกันแล้วหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะส่งส่วยให้กับทางกรมอุทยานแห่งชาติแลกกับการซื้อขายตำแหน่งติดตามได้ในช่วงคอลัมน์หมายเลข7วันนี้ค่ะ
คอลัมน์หมายเลข7ได้รับเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มบริษัททัวร์ที่ให้บริการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันว่าถูกเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติเรียกรับเงินส่วนต่างค่าเข้าชมทั้งที่อุทยานจัดเก็บผ่านระบบ e-ticket 100% ซึ่งระบบนี้ช่วยอุดช่องโหว่เงินรั่วไหลแต่กลับมีเจ้าหน้าที่หาช่องทุจริตจนกลุ่มบริษัททัวร์โอดครวญว่านี่คือการรีดเลือดกับปู เจ้าของบริษัททัวร์อ้างว่าเจ้าหน้าที่อุทยานมีพฤติการเรียกรับเงินกับบริษัททัวร์ที่เก็บความลับได้โดยให้ส่งเงินเดือนละ1 ล้านบาทแลกกับการได้รับสิทธิพิเศษบริการนักท่องเที่ยว เงินจำนวนนี้จะนำส่งให้นายตอที่มีตำแหน่งระดับหัวหน้าและส่งไปให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงเพื่อซื้อขายตำแหน่ง เหตุผลที่ออกมาแฉเพราะทนไม่ได้กับการถูกเรียกรับเงินเพิ่มมากขึ้นเป็น 2-5 ล้านบาท ร้อนถึงกรมอุทยานแห่งชาติเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงหลังได้รับบัตรสนเท่แจ้งเบาะแสถึงพฤติการของขบวนการนี้เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2568 ซึ่งเป็นเวลาไล่เลี่ยกันกับที่คอลัมน์หมายเลข 7 ได้รับข้อมูล
แต่ว่าเราก็คงยังไม่ไปปักใจเชื่อเนื่องจากว่ายังไม่ได้เพียงเป็นข้อสันนิษฐานว่ามีการร้องเรียนมาแล้วก็การร้องเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ลงชื่อจริงมานะครับทำให้เรา การที่จะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงย้อนหลังเนี่ยกลับไปเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หลายๆวิธีการครับและหากว่าพบมีการกระทำผิดจริงเนี่ย เราก็ต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาด
ด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันในขณะนั้นมองว่าการจัดเก็บผ่านระบบ e-ticket ทุกกิจกรรมจะช่วยป้องกันการทุจริตไม่ให้เงินรั่วไหลและเชื่อว่าไม่มีบริษัททัวร์ใดยอมทุจริตเพราะไม่คุ้มกับการถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ตั้งแต่ระบบมี ticket ก็เรื่องของ ความอะไรความปลอดภัยในเรื่องของการรั่วไหลของเงินตรงนี้มันก็ไม่มีเลยนะครับก็ถ้าพอไม่มีการรั่วไหลตรงนี้ เงินก็ไม่ต้องกลัวเงินตกน้ำ ไม่ต้องกลัวว่า นักท่องเที่ยวจะแอบเข้ามาหรือไม่จ่ายเงินหรือแอบทอนเงินผิดหรืออะไรไม่มี
ขณะที่ปปช.ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเช่นกันพบอีกหนึ่งการทุจริตการจองตั๋วต่างชาติในราคาคนไทย นี่จึงเป็นสาเหตุให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสั่งย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันและตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง สะท้อนว่าคนโกงยังคิดทุจริตวิธีอื่นเรื่องนี้ต้องรีบอุดช่องโหว่เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น สอนชัยปุยงามถ่ายภาพณัฐดนัยใหม่ซ้อนคอลัมน์หมายเลข7สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ